I reach the end of the trail. The air is still, and I am a hunter. The hunt has led me to the forgotten edges of this world. Seasons pass, drawing me deeper into the darkness, where I have found the truth. That my redemption is found in ashes. That I must burn away the past to set things right. Once an assassin, now their pursuer. I must destroy those who I once called brother. The air is still, and I am a hunter.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาพบกับ Assassin's Creed Rogue ผมจะไม่พยายามทะเลทลายแล้วนะครับ เพราะว่ามันก็ 20 part แล้วอะจากอันนี้น่าจะเป็น part ที่ 22 นะครับ ถ้าจำไม่ผิด ก็คือผมจะพยายามบีบให้มันน้อยลงอะคือผมก็ไม่อยากให้ part มันเยอะ ผมไม่อยากย่อย part เป็น part ละ 15 นาทีแล้วเพราะผมก็ขี้เกียจตัดต่อเหมือนกัน พูดจริงๆนะ ก็คือผมจะพยายามเล่นให้คือถ้าดูจากเวลาแล้วเนี่ย มันไม่ติดขัดปัญหาอะไรอ่ะ ผมก็จะเลื่อนไปเลยนะครับ 30 นาทีเป็น 30 นาทีแล้วกัน คือสักครึ่งชั่วโมงนะครับ แต่ถ้ามันไม่ได้จริงๆเนี่ยถ้าเอางี้เดี๋ยวถ้ามันไม่ถึง 15 นาทีเนี่ย ผมจะขอตัดคลิปแล้วก็ไปเปิดใหม่แล้วกันนะ ถ้าภารกิจมันไม่ถึง 30 นาทีนะ แล้ววันนั้นก็คือก็จะลงประมาณคลิป 2 คลิปไปเลยนะครับคือตอนแรกก็ทำอย่างนี้มาเนี่ยแหละ แต่ว่าก่อนหน้านี้คือผมทำคลิปวันนึงเว้นวันไงลงวันเว้นวัน แต่ผมถ่ายวันเดียว จะสังเกตดูบางคลิปเนี่ยที่เป็นบางคลิปที่อาจจะอยู่กลางๆหน่อย ผมจะเปิดตัวแล้วผมอาจจะไม่พูด เพราะว่าก็มันเป็นคลิป part ต่อนะ แล้วมันไม่มีคอมเมนต์ ก็เลยไม่รู้จะอ่านอะไร ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรนะครับ ยังไงใครที่ดูคือ หลุดเข้ามา ช่วย ผมผิดเพี้ยนตรงไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ตรงนี้ผมจะ อัพไปพัฒนาต่อพัฒนาตัวเองเพราะผมก็ไม่รู้ว่าผม ด้อยด้านไหนเพราะผมก็ พูดเท่าที่คนที่ไม่ จะบอกไงอ่ะคือผม ปกติเวลาผมเล่นเกมผมไม่ได้พูดเยอะขนาดนี้ไงผมก็เลยแบบที่อาจจะรู้สึกปวดหัวรู้สึกเพลียๆนิดหน่อยนะครับก็ อย่างนั้นแหละ คือ ผมอยากจะมีเรื่องที่ขึ้นได้และมีทางลงอ่ะผมไม่อยากแบบฉุดตัวเองขึ้นอย่างเดียวนะ คราวที่แล้วเราไปทำอะไรวะ เรามีประเด็นเนาะ มาล่าปลาเนี่ยแล้วเราก็ออกเรามาล่าตัวนี้ใช่ไหม นะครับใครที่ดูคลิปอยู่นะครับ อาจจะ ก็จะไปขอร้องไม่ได้เนาะ โอเคงั้นก็ตามศรัทธาแล้วกันถ้าใคร มีเวลาว่างหรือไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วก็ดูคลิปจับผิดผมเลยก็ได้นะครับโอ้ผมจะขอบคุณอย่างมาก
Loose all and trim sharp to the wind.
แต่ที่มีปัญหาจริงๆเนี่ยคือเรื่องเสียงรถอันนี้ผมทำอะไร
As much sail as you can.
ไม่ได้จริงๆนะ เรื่องรถเนี่ยพอดีผมบ้านมันขี้เกียจติดตั้งเลยมีที่แนะนำ บอกมาว่า มึงระเบิด <laughs> มึงระเบิดถนนทิ้งซะ จะระเบิดได้ไหมล่ะไม่ก็เผาบ้านไปเลย มึงจะบ้า ก็เลยเป็นเรื่องตลกขบขัน กันในวงนะครับ จริงๆผมอยากเงียบนะเพราะผมอยากจะฟังเพลงที่ ในเกมมันร้องอ่ะ ครั้งแรกที่ผมเล่น Black Flag นะคือผมเพิ่งเคยเล่นเกมที่ ล่องเรือแบบเนี้ยเป็นเกมแรกไม่นับเกมที่แบบ เป็นเรือแล้วก็ ดักยิงกันเหมือน อะไร Warship อ่ะไอ้แบบนั้นนะผมถือว่าไม่นับเพราะว่า เหมือนมันไม่สนุกนะ ที่ผมเล่นไปก็คือแบบบางทีมันกากไปแล้วมันไม่เหมือนมันคือเกมเดี๋ยวนี้มันจะออกแนวแบบนี้หมดคือเห็นเรือแล้วหันซ้ายหันขวาไปยิงกันครับแต่ว่าเกมเมื่อก่อนสมัยก่อนเลยก่อนที่ Black Flag จะออกมาเนี่ย คือมันเป็นเกมตารางเว้ยแล้วก็สุ่มยิงว่ามันจะอยู่ตรงไหน ใครที่กะไม่ถูกก็คือก็กระจอกไปเลย นึกออกนะน่าจะนึกออกนะ
Afore, Captain!
แล้วก็คือแบบคือมันไม่ได้แบบ real time แบบนี้คือมันแบบมันเป็นการแบบบังคับเป็น turn เป็น turn เอาอะ
Taking, sir.
turn คนนี้นะให้ขยับไปทางโน้นทางนี้อะไรประมาณนี้ ไม่ได้แบบลอยตามมาแล้วยิงกันขนาด อัพ ปืน วอลแทงยังไม่มาเลยมั้งตอนนั้นน่ะ โอเคไปทำภารกิจดีกว่า พูดแล้วอย่าพูดละ
Master Kenway!
De La Vérendrye's dead. I have the coordinates. I know where the assassins are going.
Then, let us make haste.
บางทีผมพูดไปแล้วคือก่อนคลิปเนี่ย นึกไว้เยอะมากเลยว่าจะพูดเรื่องอะไร
Do you think Achilles and Liam have found the precursor site?
The world is still standing. If they uncovered it, they have not yet set the earth in motion.
How gentlemanly of them.
There should still be time. Master Gist, stay here. I shall accompany Shay.
Sir, with respect, are you sure that's wise?
As Grand Master, I must investigate this precursor matter to the end and witness the death of Achilles' brotherhood.
If the assassins do trigger an earthquake, at least there's few around to suffer.
I have no intention of letting your former colleagues destroy a precursor site, regardless.
This would be beautiful if it wasn't so damn cold.
Tread carefully. Some of this ice is rather thin.
จริงๆเรื่องภาษาผมก็อ่านได้นะแต่ว่า ปกติภาษาไทยอ่ะผมก็ อ่านไม่ค่อยทันอยู่แล้วขนาดในสมุดหน้าเดียวบรรทัดบางทีผมอ่านผิดบรรทัดไง ก็เลยแบบ ผมคงแบบผมอ่านภาษาอังกฤษแล้วก็พากเลยทันทีคง ทำไม่ได้นะครับ แล้วกดเดาไง
That's a hefty crew Achilles brought.
I doubt he expects all of them to survive these conditions.
That's bleak. But we're still outnumbered.
ผมจะมีปัญหา
Let's keep a low profile, avoid unnecessary fights.
อะไรเนี่ย
Your assassins would scarce recognize you. Come, let us enter their parlor.
ไหนคำอยู่ไหนล่ะ อ๋อคำอยู่นี่ ไม่ได้พูดเลยนะถ้าไอตัวนี้มันอยู่แถวนี้เนี่ย อ้าว อ๋อ เอาเลยเหรอ ครับ วิ่งกระโดดครับ สะโพกอยู่ไหนวะ
Maybe this one.
ครับ เล่นตัวที่อยู่ข้างบนก่อน
Then I have someone on the inside.
โอ้โห เยอะว่ะ
Smuggling? Murder?
เฮ้ยเฮ้ยวิ่ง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 
Oi! You will not slip away. Come back here right now!
โอ้ไม่ทันละ
He's losing us. We'll surprise him soon enough.
เอาแม่งบวกกันแล้ว ถึงจะมาหาวเหรอ
Surrender! There's no luck.
โทษที เผื่อได้กระสุน ก็ได้จริงๆ โอเค ไป อ๋อผิด เออ
Go on, Shay. I will find another way.
ดีดีดี เราจะได้พูด อะไรบ้าง แต่ก็พูดอะไรดีอะ <laughs> มีตรงนั้นอีกตัวนึงนี่ จริง จัดเลยดีไหม ไม่ดีกว่า แต่ถ้าไม่ได้วิ่งหนีกลับมาแล้วเจอมันขวางทางเนี่ย กูจะฮาให้เลยในวุฒนะ อยากลองเล่นอ่ะ เฮ้ย ของขึ้น แทงเลย โอ้โห <laughs> ขึ้นได้ไหมเนี่ย ขึ้นได้วะ สักดอกเถอะ โชคดีก็ขอให้เหลือแค่ตัวเดียว อีเหี้ยเกือบ เป็นไรเหรอเพี้ยน เอาก็แล้ว เอาโอ้โหโคตรไร้ประโยชน์อ่ะ ไป โดดไม่ได้โดด โดดไม่ได้ โอ้โห เสียงแม่งเสียฟันว่ะ ว่าไหม คนคงบอกว่ามึงจะพูดทำไม <laughs> กูไม่พูดกูคงไม่คิด แต่มันก็คิดอยู่ในใจ ดังขอบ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 เนี่ย ตรง
I have as clear a shot as I can get.
ปัง โดดชับ
I have him in my sights.
ยิง ปัง เออ กระโดดมาแล้วก็ตาย ไปฆ่ากันเองไป ตรงนั้น ชึบ หมดแล้ว ใช้จนหมดเลย บึ้ม มันขึ้นไปทางไหนเนี่ย มันกระโดดถึงเด้อ
That shithead guard whipped me and my fucking back is killing me. Fuck me, I can't believe I got caught.
What'd they get you for? Smuggling?
ตรงนั้นมันเดินไปก่อน ศพไหมศพไหม เห็นกูเอาแล้วนะ เดินกลับไป ครับ มันขึ้นไม่ได้เหรอ โอ้โทษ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 
You shouldn't mind me turning you into. You can't be here! Return to the ground at once!
จับจับจับ
Get your...
เชี่ย ขอลูกป้าสัก3ลูกอ่ะ โอ้ได้ลูกเดียว ขึ้นขึ้นขึ้น เอ้ยโอ้โหมีรอยแล้วว่ะ เริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ววงแผงวงจรเริ่มมาแล้ว ไอ้เชี่ย เออ ไอ้เหี้ย นี่ทดสอบให้กูเห็นใช่ไหมเนี่ย ว่ามันอันตรายขนาดนี้ วิ่งอย่างก็ลิงเลย ลองไหมลองสักหน่อยไหม ไปไปไป โอ้โห เหี้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยออกขวาหน่อยออกขวาหน่อย ขอดูกันนะ นี่ขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อมึง ไปเร็ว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  ชิบหาย เดี๋ยวดูอันนั้นก่อน ต้องวิ่งไปเลี้ยวขวา โดดขึ้นไป เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยไม่ใช่ละ ไปขวาเหรอ ดูไม่ละเอียดว่ะ เออ ไปซุ่มใหม่อ๋อไม่ซุ่มเลย อ๋อ โอเคไปขวา ขวาขึ้นนู่นไม่ได้ดิ ไปซ้ายก็โดดไม่ได้ ชึบ โอ้ เฮ้ย มันจะหนีบนิ้วเปล่าวะ <laughs> ประเด็นคือมันจะหนีบนิ้วเปล่าวะ ชิว ชิว อยากรู้โบราณสถานมันมีที่แบบนี้ด้วยเหรอวะ <laughs> เห็นไหมเฮ้ยเฮีย จ้ะ เดี๋ยวนิ้วขาดอีกเออ เฮ้ย เดินเข้าไปอย่างเท่ๆ ใครอะ เอาละเตรียมถ่าย screenshot
Is this the apple?
No, don't touch anything. Shay was right.
What would he know?
More than me, apparently.
Finally you understand! Achilles. This is a structure to hold the world together, not a weapon to control it. This whole calamity could have been avoided if you'd only listened to me.
Disrespectful to the end.
Yes, we've been working on that.
Right or wrong, Shay. You betrayed the Brotherhood, Achilles and me.
Says the man who shot me in the back.
At the homestead. That was Chevalier. I don't miss!
Liam, don't!
เหี้ยแล้วไง เอาวิ่งเอาวิ่ง เอาคนอื่นไปกันหมดแล้ว วิ่งสิ เอาวิ่ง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  เออโอ้โหมันมีแสงด้วยเว้ย เอ้ยหาไอ้เพื่อนที่มากับเราอ่ะ เดินชมแบบเอ้ยที่นี่ที่ไหนว่าแบบอลังการอลังแบบอลังตามากอะไรประมาณนี้ แอบขำ เอ้ย นี่ไง บอกว่าอย่าไปจับ โดนชาร์จ โดนชาร์จ เราก็ไม่น่าไปฆ่ามันนะ เฮ้ย หายแล้วไง โดดจ้า โอ้โห ทำไมมันต้องมาซวยตรงนี้ด้วยเนี่ย ไป วิ่ง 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 อ๋อ เร็ว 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 ไม่ต้อง action เยอะ action ไม่ต้องมา action ไม่ต้องมา ไปนู่นแล้ว ไปนู่นแล้ว โอ้ย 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 อลังเหลือเกิน อลังเหลือเกิน แต่ในเกมมันจะมีแบบนี้บ้างวะ กูอยากรู้ภาพเฉยๆมันจะเป็นอะไร เยอะ หายแล้ว อ๋อ ไม่ให้ใช้ปืน โอเค ใช่ ใช่ โอ้แหม ดู
Did you have to bring that damn manuscript and box all the way out here, Liam?
The precursor box is safe, Shay!
เฮ้ย โอ้โห
Chevalier took care of that! You'll never find it!
เฮ้ย ไม่ทันละ
I found Hope's body, Shay!
I'm sorry!
ไม่ได้แดกหรอก โอ้โห ไม่มาเนี่ย
Your luck has run out!
ใครวะ
A cold grave awaits you!
ไป ไปไปไปโดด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  ปัง ไม่ได้แดกหรอก เย้ย ครับ มันบอกว่าห้ามยิงอยู่ ล่วงครับผม ดูคอ
That was lucky.
How many times do I have to tell you, Liam? I make my own luck.
How'd you do that, you bastard? You broke the assassins. Betrayed everyone you knew. You sided with our worst enemies. And for what?
To save the world.
I hope that world is a good one.
ที่ถ่ายไปเกือบ30รูปได้ แต่ไม่ได้นั่งนับหรอก แค่กะเฉยๆแต่ก็รู้สึกแย่นะ แบบ คือเคยอยู่แก๊งเดียวกันน่ะแล้วต้องมานั่งฆ่ากันเองเงี้ย โอ้โห ชิบหาย แบบ เหมือนแบบมาทำธุรกิจเดียวกันแล้วแบบ วันดีคืนดีแล้วต้องแบบ ออกตัวมาแยกตัวมาแล้วก็ ต้องมา ทำธุรกิจแข่งกับ เจ้าเดิมที่เราเคยทำ <coughs> ก็เหมือนวงไทยอะครับที่ มีปัญหากันเรื่องเปลี่ยนตัวนักร้องอะเนาะ นิดนึงนิดนึง บาง ก็ ไม่รู้สิ ผมคิดว่ามันคล้ายๆ คือแบบเคยทำงานด้านนี้มาก่อน แล้วก็ วันดีคืนดีเราต้องออกมาทำคนเดียว แล้วต้องแข่งกับเจ้าเดิมที่เราออกมา ว่าแม่งรู้สึกแย่ว่ะ ไหนจะเพื่อนอีก ไหนจะธุรกิจที่ต้องเริ่มใหม่อีก โอ้ตาย ปวดใจอะ ปวดใจอะบอกเลย แล้วทำไมโหลดนานจังนี่ เฮ้ย จะให้กูพูดเยอะๆใช่ไหมเนี่ย ไม่ก็ไม่ต้องประชดขนาดนี้ก็ได้แหม ถ้าไปเปิดไฟล์ดูนี่ เสียงไม่มีนี่ กูนั่งร้องไห้จริงนะ จะเสียเวลาไอ้ตรงโหลดนี่แหละ อ่ะ รอต่อไป เขาว่าไงเลย แต่มันยัง loading อยู่นะ เมื่อกี้ผมลองกด ESC ดู จริงๆไม่อยากกดหรอก จริงๆพอดีกดคีย์บอร์ด <laughs> คือมันค้างจริงๆใช่ไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมกลับมาเดี๋ยวผมลองรีเครื่องใหม่กัน ผมลองเข้าโปรแกรมใหม่นะครับ เฮ้ย มันบังจอว่ะ